หนุ่มฉุนจ่ายแพงสาดกาแฟใส่เจ้าของร้านเจอเอาคืนทันควันค้อนทุบกระจกรถโซเชียลวิจารณ์เสียงแตกทำเกินไปไหมข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวดราม่าที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสหรัฐกันค่ะหลังมีการเปิดภาพกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นภาพของลูกค้าชายคนหนึ่งค่ะได้โต้เถียงกับบาริสต้าร้านกาแฟเพราะเขาไม่พอใจกับราคากาแฟที่ต้องจ่ายนะคะก่อนที่เขาจะระบายความโกรธด้วยการสาดกาแฟใส่บาริสต้าสาวทำให้เธอตัดสินใจเอาคืนทันควันด้วยการคว้าค้อนมาทุบกระจกหน้ารถของเขาเรียกว่าเป็นการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยทีเดียวค่ะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันในสังคมนะคะทั้งฝ่ายที่วิจารณ์ว่าการโต้ตอบของบาริสต้าสาวต่อคนที่สาดกาแฟใส่ตลอดจนคนที่ยืนอยู่ฝั่งของเธอซึ่งล่าสุดเอมมาลีวัย 23 ปีบาริสต้าสาวเจ้าของร้านกาแฟในเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันสหรัฐเธอก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วค่ะซึ่งปรากฏว่าชายที่มีเรื่องกับเธอนั้นจริงๆเป็นลูกค้าประจำนะคะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาแวะมาซื้อกาแฟที่ร้านของเธอตามปกติแต่ในครั้งนี้เขากลับยืนกรานที่จะจ่ายเงินน้อยกว่าเดิมค่ะทำให้เกิดความไม่ลงรอยกันขึ้นเอมม่าเธออธิบายด้วยนะคะว่าออเดอร์ที่ลูกค้ารายนี้สั่งคือกาแฟขนาด 32 ออนซ์และน้ำดื่ม 28 ออนซ์รวมราคา 22 ดอลลาร์หรือก็ราว 800 บาทค่ะซึ่งปกติเธอก็จะคิดราคาเขาเพียงแค่ 20 ดอลลาร์นะคะแต่ในครั้งนี้เขากลับต้องการจ่ายเงินน้อยกว่านั้นค่ะซึ่งมันทำให้เกิดการโต้เถียงกันขึ้นโดยหลังจากที่ชายคนนี้จ่ายเงินมาเพียงแค่ 20 ดอลลาร์เขาก็ยังจะเรียกร้องให้เธอทอนเงิน 5 ดอลลาร์เพราะอยากได้เครื่องดื่มในราคาที่ถูกลงค่ะเธอบอกนะคะว่าไม่มีหรอก 5 ดอลลาร์คุณได้เครื่องดื่มไป2แก้วแล้วไงเอมม่าบอกกับชายคนนั้นนะคะแต่ลูกค้าของเธอก็ยังเถียงว่าเก็บไว้แค่ 15 ดอลลาร์พอแล้วคืนเงินมาซะซึ่งสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะจนจุดหนึ่งลูกค้าชายก็ลงมาจากรถของเขาและยังคงเถียงกับเอมม่าไม่หยุดจนสุดท้ายเขาก็เปิดฝาเครื่องดื่มทั้ง2แก้วสาดเข้าไปในเคาน์เตอร์ของเธอและขณะต่อมานะคะเอมม่าก็โผล่หน้าออกมาพร้อมกับค้อนในมือทุบใส่กระจกหน้ารถของเขาจนแตกเป็นรอยร้าวชัดเจนเอมม่าเธอบอกนะคะว่าพฤติกรรมของชายคนนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในอันตรายในส่วนค่ากาแฟนั้นเธอขอยืนยันว่าเขาจะตั้งราคาเองไม่ได้และไม่มีใครบังคับให้เขามาที่นี่ด้วยการเถียงว่าตัวเองไม่รู้หรือถูกหลอกนั้นก็ฟังไม่ขึ้นเพราะราคาก็มีบอกไว้แล้วด้วย สำหรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเอมม่าขอถามกลับว่ามันโอเคแล้วที่เขาจะโกรธเรื่องเครื่องดื่มจนทำร้ายฉันแต่ไม่เหมาะสมที่ฉันจะโต้ตอบงั้นหรือทั้งนี้ทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุดังกล่าวแล้วนะคะและเอมม่าก็ได้ยื่นฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นอย่างไรก็ตามค่ะชายคนดังกล่าวยังสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายสำหรับกระจกหน้ารถที่แตกจากเอมม่าได้เช่นกันค่ะซึ่งต่อมาเอมม่าได้โพสต์อินสตาแกรมชี้แจงว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดจากเหตุการณ์นี้ต่อมาเอมม่ายังได้โพสต์อินสตาแกรมชี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้ในมุมมองของเธอก็คือประเด็นเรื่องความปลอดภัยของผู้หญิงพวกเธอทำงานลุยเดี่ยวในอุตสาหกรรมนี้ในขณะที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายตลอดทั้งวันซึ่งส่วนมากเป็นคนแปลกหน้าด้วยจริงอยู่ที่คนส่วนใหญ่ที่พบมักจะเป็นคนจิตใจดีมีความเคารพโดยรวมแล้วเป็นคนดีแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่คิดว่าความรุนแรงทางร่างกายและคำพูดเป็นเรื่องที่เหมาะสมทั้งนี้สำหรับคนที่ได้ชมคลิปดังกล่าวแม้จะมีบางส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์เอมม่าแต่ก็พบว่าส่วนใหญ่เลือกที่จะให้การสนับสนุนเธอนะคะโดยทนายคนหนึ่งยังเสนอตัวจะช่วยเป็นตัวแทนจัดการเรื่องคดีให้เธอแบบฟรีๆหากถึงคราวจำเป็นด้วยค่ะเช่นเดียวกับอีกคนที่ชี้ว่าฉันดีใจที่คุณยืนหยัดไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณแต่ยังเพื่อผู้หญิงอย่างเราในอุตสาหกรรมนี้เราต้องเจอเรื่องแบบนี้ทุกวันและฉันหวังว่าคนอื่นๆจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ